สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้มาแนะนำนะครับจุดถ่ายเซลฟี่นะครับ แพลตฟอร์ม ยี่สิบเอ็ด สามทับสี่นะครับ นี่ครับจะมีสัมภาระนะครับรถแล้วก็สัมภาระเนี่ยหายเข้าไปในกำแพงนะครับ พร้อมกรงนกด้วยเสียดายไม่มีนก ถ้ามีนกนี่จะเด็ดมากเลยนะครับนะฮะนี่ครับ หายเข้าไปในกำแพงครับ นี่สามารถกดลงได้ด้วยนะครับนะฮะอยู่หน้าห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงนะครับ นี่ครับ ในโซนในชั้นลอนดอนนะครับ เข้ามานะฮะจะเจอนี่ครับ ถ่ายเป็นพ็อปถ่ายรูปได้นะฮะไม่ผิดหวังถ้าใครมองหาพ็อปถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ อันนี้สุดยอดเลยครับเขาแนะนำครับทวินเทอร์มินัลยี่สิบเอ็ด โคราชนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะฮะชั้นลอนดอนนะครับ ที่โคราชนะครับ นครราชสีมา แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W D L T H A I ครับผม สวัสดี